สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงมีของดีต้องบอกต่อนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าน้ำมันมะพร้าวนะคะ ของ Koconae สองกระปุกนี้โหสุดยอดยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ สองกระปุกนี้ต่างกันยังไง กระปุกแรกนะคะ ฝาสีทอง ใช้ตอนเช้า ช่วยในการบำรุงผิวหน้า ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ โดยปกติเนี่ยผิวหน้าเนี่ยจะแบบแพ้แพ้ง่าย เวลาจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยก็คือคิดแล้วคิดอีกนะคะ แต่ว่า Koconae เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เป็นแบบธรรมชาติอะใช้คำว่าเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วใช้ได้แบบอันดับแรกเลยนะคะ อาบน้ำล้างหน้าเสร็จเนี่ยก็สามารถทากระปุกสีทองตัวนี้นะคะ ตอนเช้าได้เลย ซึมเข้าผิวได้ดีมากๆ ช่วยบำรุงผิวหน้าไม่แพ้นะคะ ถ้าผิวเซนซิทีฟแค่ไหนแพ้ง่ายแค่ไหนนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวจริงๆ เพราะว่าหน้าตัวเองนี่คือแพ้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ใช้ได้เลยตัวนี้ดีมากๆ แล้วพอกลางคืนนะคะ ก็เป็นตัวนี้อ่ะ เนี่ยใช้คู่กันตัวนี้ใช้ตอนกลางคืน ใช้ตอนกลางคืนช่วยแบบช่วยในการเรื่องของการลบลบริ้วรอยนะคะ บางทีแบบหน้าเราก็แบบใช้งานมานานนะคะ โดนเอ่อออกไปเผชิญโลกภายนอกมาหลายปีเนาะเอ่อริ้วรอยมันก็ต้องมีบ้าง ช่วยในการลดริ้วรอยได้ดีเลยค่ะ ตัวนี้ใช้คู่กันอะสองตัวนี้นะคะ ดีมากๆเลย แล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Top Supermarket หรือว่า Facebook ของ Koconae ก็ได้นะคะ หาซื้อได้ง่ายมาก แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะคะ ราคาก็โอเคพอเหมาะพอสมแบบ แนะนำเลยค่ะ เป็นสินค้าไทยนะคะ แล้วก็ผลิตจากผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะคะ ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ เป็นครีมทาหน้าน้ำมันมะพร้าวอ่ะ ที่แบบกลิ่นหอมอ่อนๆแบบดีมากอ่ะ คือได้ทุกสภาพผิวเลยจริงๆนะคะ สองตัวนี้ แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆ Koconae นะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าน้ำมันมะพร้าว ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ แล้วก็จะติดใจเหมือนที่โอใช้เลยค่ะ